สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ เป็นคติธรรมของโรงเรียนชุมชนวัดพิชิตปิตยาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 อันบ่งบอกถึงการพัฒนานักเรียนในทุกๆด้าน เพื่อให้เป็นผู้รอบรู้ มีปัญญา หรือเรียกได้ว่าเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของชีวิต โรงเรียนชุมชนวัดพิชิตปิตยาราม มีการพัฒนาปรับปรุงและปรับเปลี่ยนตนเองของสถานศึกษาอยู่เสมอ โดยความร่วมมือจากคณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนการมีส่วนร่วมจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการจัดการศึกษา ภายใต้การบริหารโรงเรียนโดย ท่านผู้อำนวยการกิติพัฒน์ บุญจรัสอนันต์ มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชาห่างไกลยาเสพติด ฉลาดใช้เทคโนโลยี มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ก้าวทันยุคศตวรรษที่ 21 คือวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ที่จะนำไปสู่การบริหารจัดการศึกษา ร่วมกับนโยบายทางการศึกษาต่างๆ อย่างเป็นระบบ โดยใช้รูปแบบการบริหารงาน คลิปโมเดล ที่อาศัยกระบวนการดำเนินงาน Deming Cycle เป็นหลักแห่งกรอบการบริหารการจัดการศึกษา จากแนวทางการบริหารงานโดยใช้รูปแบบคลิปโมเดลดังกล่าวนั้น ได้นำไปดำเนินการตามขอบข่าย 4 ฝ่ายงานของโรงเรียน ดังนี้ การบริหารงานบุคลากร มีการดำเนินงาน 1. จัดครูภาคสอนตามความรู้ ความสามารถ และความเหมาะสม มอบหมายงานพิเศษให้ครูได้ปฏิบัติตามความเหมาะสม 2. ครูเข้ารับการอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน 3. ให้ขวัญและกำลังใจกับคณะครู 4. ให้คำแนะนำและคำปรึกษากับคณะครู การบริหารงานงบประมาณ มีการดำเนินงาน 1. จัดทำแผนงบประมาณ จัดทำบัญชี 2. จัดสรรงบประมาณตามความจำเป็นและเร่งด่วน 3. จัดซื้อจัดจ้างให้เป็นตามระเบียบ และควบคุมพัสดุให้เป็นตามระเบียบ การบริหารงานทั่วไป มีการดำเนินงาน 1. จัดระบบงานสารบรรณ จัดระบบบริหารพัฒนาองค์กร 2. จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ 3. ปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ 4. จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. ดำเนินการโครงการอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม 6. ดำเนินการจัดสรรเงินกู้ตามโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา 7. ติดต่อประสานงานกับเขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง การบริหารงานวิชาการมีการดำเนินงาน 1. จัดระบบประกันคุณภาพและนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษา 2. กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย เป้าประสงค์และแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา 3. การบริหารหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ประเมินผลตามสภาพจริงในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 4. ส่งเสริมให้ครูได้ใช้ ผลิต และพัฒนาสื่อการเรียนการสอน ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการจัดการเรียนรู้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 5. ส่งเสริมการทำวิจัยในชั้นเรียน 6. จัดให้มีการนิเทศภายใน ติดตามการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 7. จัดทำโครงการกิจกรรมต่างๆ เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียน
ซึ่งหลายๆอย่างก็เราอาจจะไม่ได้เริ่มเราอาจจะเริ่มจากทำในส่วนของพื้นที่
แล้วโรงเรียนจะได้เปิดเรียนเมื่อไหร่
ด้วยในปัจจุบันนี้ที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ไม่สามารถจัดการศึกษาได้เหมือนสภาวะการปกติ โรงเรียนชุมชนวัดพิชิตปิตยาราม ได้วางแผนและกำหนดแนวทางการจัดการศึกษา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้แก่ 1. แนวทางในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนที่มีตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีดังนี้ ใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบ On Demand โดยครูจะมีคลิปการทำกิจกรรมต่างๆ ให้แก่นักเรียนได้เรียนรู้ มีรูปแบบการเรียนการสอนแบบ On Hand โดยการมารับใบงานที่โรงเรียน ใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้นะคะเรามาพบกันอีกนะคะในวิชาภาษาไทย
โดยครูจะมีการสอนสดทางออนไลน์ผ่านโปรแกรมต่างๆเช่น LINE Facebook Live และ Google Meet 2. ปรับเนื้อหาการสอนในแต่ละรายวิชา โดยการศึกษาวิเคราะห์จากตัวชี้วัดที่ต้องรู้ หรือควรรู้ 3. การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน โดยการบูรณาการเข้ากับสภาพบริบทของนักเรียน 4. มีการจัดทำแผนการสอนออนไลน์ หรือแผนการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชา 5. มีการนิเทศและติดตามการสอนออนไลน์ 6. ครูมีการบันทึกผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จากการบริหารงานที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนชุมชนวัดพิชิตปิตยาราม มีความประสบผลสำเร็จในเรื่องต่างๆ จนทำให้ได้รับรางวัล ดังนี้ ผลงานที่เกิดกับโรงเรียน ได้แก่ รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทประถมศึกษาขนาดกลาง รางวัลระดับทอง ปีการศึกษา 2564 รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2564 ระดับภูมิภาค ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก ประเภทโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดกลาง รางวัลเกียรติบัตรระดับเงิน ผ่านการประเมินเพื่อรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ปีการศึกษา 2563 ผลงานที่เกิดกับผู้บริหารได้แก่ รางวัลผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดกิจกรรม Active Learning ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 ประเภทผู้บริหาร ผลการคัดเลือกดีเยี่ยมระดับเหรียญทองอันดับ 2 ปีการศึกษา 2564 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน รางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน มูลนิธิครูดีของแผ่นดิน ผลงานที่เกิดกับคุณครู ได้แก่ รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลระดับทอง รางวัลนวัตกรรม Best Practice การใช้สื่อเทคโนโลยี ดิจิทัลแพลตฟอร์ม ในการบริหารจัดการและจัดการเรียนการสอน และคลิปวิดีโอการสอนดีเด่น รางวัลชมเชย ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน ได้แก่ นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นักเรียนได้รับการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามนโยบายของทางรัฐบาล นักเรียนได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคณะครูอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ ท่านผู้อำนวยการกิติพัฒน์ กุลจรัสอนันต์ ยังได้มีการดำเนินงานต่างๆ นอกสถานศึกษาเพื่อเก็บเกี่ยวความรู้ ประสบการณ์ ที่จะนำมาใช้ในการบริหารโรงเรียน เช่น 1. ร่วมกิจกรรมกับทางเทศบาลเมืองสนั่นรัก 2. ร่วมจัดกิจกรรมสำคัญเกี่ยวกับทางศาสนากับวัดพิชิตปิตยาราม 3. เป็นคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองสนั่นรัก 4. เป็นคณะกรรมการการประเมิน ในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ วันที่ 14 มิถุนายน 2564 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 5. เป็นคณะกรรมการการดำเนินงานจัดอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำข้อตกลงพัฒนางาน วPA 6. เป็นคณะกรรมการที่ปรึกษา พี่เลี้ยง คณะที่ 1 ในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา 7. คณะกรรมการประเมินคุณภาพคู่มือทักษะชีวิต วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ สู่ Smart Student สำหรับนักเรียนอายุ 10 ปีขึ้นไป ตลอดระยะเวลาของการบริหารโรงเรียนชุมชนวัดพิชิตปิตยาราม โดยท่านผู้อำนวยการกิติพัฒน์ กุลจรัสอนันต์ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น มีส่วนร่วมจากครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หน่วยงานที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา ร่วมผลักดัน ช่วยเหลือ ให้คำแนะนำต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการบริหารโรงเรียน สมดังที่เป็นสถานที่แห่งการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของชีวิต หรือสุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ